เมื่อเดอะเป็ดเล่นออลุสในโหมดปะทะวายป่วงครั้งแรก
ระยะต้องตีพี่ครึ่งแมปดูดูดูกูหวดบลูทูธ
พี่ตีแบบบลูทูธอ่ะ
เป็นเบเบดแบบหายตัว หวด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  โอ้ยช่วยด้วยหวดหวด หวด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 ไปไหนหวดหวดหวด
มันนั่นติดเสร็จมันก็ไม่มีอะไรแล้วพี่
มันจะไปแล้วตัวหนึ่ง มันล่วงแล้วตัวหนึ่ง น้องพี่เองพี่เอง พี่โคตรพลังเลยตอนนี้ กูยังถึก ทำไม
เก่งของมึงอ่ะเก่งของมึง
โอ้ยผมยิงรัวจัดเลย
เฮียพี่ยังเกรียน
เฮียรถกูดาวทุกสกิล
เก่งของมึงอ่ะโดนแช่ไปเก่งของมึงอ่ะโดนแช่ไป
ผักแม่ง
ไปไหนวะไปไหนวะ ไอ้ข่าวโหดเหรอโหดเหรอโหดเหรอ
เดี๋ยวเข้าเลย เจอกูเฟดเจอกูเฟด
เฮ้ยแป๊บนึง ไอ้เหี้ยระยะโจมตี ระยะโจมตีพี่ครึ่งแมปดูดูดูกูหวดบลูทูธ น้องระยะโจมตีพี่ครึ่งแมป
มึงก็เป่ากูออกเลย
พี่ตีแบบบลูทูธอ่ะ
อย่างเกรียน
ลุกแตกแล้ว
พี่มีกรุบกรุบอะไรปลาไอ้ปลาไหลปลาไหล ปลาไหลไหมปลาไหล
โดนกูหนึ่ง เอาอยู่ในรูอยู่ในรูอยู่ในรูแรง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 เยี่ยแรงสัตว์
อุ้ย โอ้ไม่มีผมแล้วว่ะ
โอเค
หายละเหลือแค่พี่เหรอ
ไอพี่สู้ได้นะที่เหลือ ใช่พี่สู้ได้นะที่เหลือยังไงเอาวีจงกระทู้พี่มาไอเย็นนี่ยิงหนักเลย
ไปไป มาเด้มาเด้ดูกูฟาดดิ
บลูทูธบลูทูธบลูทูธมึงจะหนีไปไหน
เหี้ยตัวแม่งอย่างเงี้ย กูให้มึงเก็บเลยไปเก็บดิ
จะหนีไปไหน
ไปไหนดูกูฟาด
มึงจะหนีไปไหน
ไอ้เหี้ยโคตรเหี้ย